สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับช่างเบสจากร้าน Smile IT Service นะครับวันนี้ช่างเบสมีคอมพิวเตอร์1ตัวนะครับจะเป็น Surface ครับ ตัวนี้จะเป็น Surface laptop ครับเป็น เหมือนคล้ายๆลักษณะเหมือน notebook ครับ เป็น Surface นะครับอันนี้จะเป็น Surface laptop ครับอาการที่มาซ่อมกับเรานี่ก็คือจะมาเปลี่ยน แบตเตอรี่นะครับคืออันนี้แบตเตอรี่ของเขามันเสียนะครับก็เราก็ได้ทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับลักษณะแบตเตอรี่ของ Surface นะครับมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย นี่ครับ เป็นลักษณะแบบนี้เลยคือแบตเขาบวมมาครับก็ทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ ตัวแบตเตอรี่ก็มีความบางนะครับบางแล้วก็ใหญ่นะครับก็ตอนแกะก็ต้องค่อยๆแกะนะครับพยายามอย่าให้เซลล์แบตเตอรี่ มันหักหรือเสียหายเพราะมันจะเกิดอันตรายได้นะครับ แล้วก็อันนี้ช่างเบสเปลี่ยนละ ปกติรุ่นนี้นะครับวิธีการแกะเนี่ยมันจะต้องค่อยๆเลาะ ขอบเนี่ยออกเนี่ยครับเพราะว่าเครื่องเนี่ยมันเป็นกำมะหยี่นะครับกำมะหยี่ข้างบนนะครับนะครับ เวลาเลาะออกแล้วนะครับมันก็จะยกออกมาทั้งแผงคีย์บอร์ดแบบนี้เลยนะครับซึ่งด้านในก็จะเป็นแบบนี้ครับจะมีแบตเตอรี่ก้อนใหญ่ๆอยู่นี่ครับ แล้วก็จะมี สายแพรคีย์บอร์ดครับนี่ช่างเบสยังไม่ได้แปะกาวเข้าไปนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเช็คเครื่องนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ <coughs> เดี๋ยวก็จะประกอบติดกาวกลับเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งการประกอบกลับเนี่ยมันจะต้องมีริ้วรอยบ้างนะครับเล็กน้อยเป็นธรรมดาครับก็จะทำให้มันมีรอยได้น้อยที่สุดนะครับโอเคครับคลิปนี้ช่างเบสมารีวิวสรุปงานซ่อมนะครับการเปลี่ยนแบตเตอรี่ของ Surface Laptop นะครับ ก็ทางเราก็รับซ่อม Surface หมดทุกรุ่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Surface Book Surface Pro นะครับ Surface Go Surface Laptop นะครับส่วนนี้เป็น Surface Laptop ประมาณ Laptop รุ่นที่2ที่3นะครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ